ป๊อก ภัสสรกรณ์ ฟาดแล้วหลังถูกโยงนอกใจนางเอกแอบมีบ้านเล็ก รักกันหวานชื่นอยู่ดีๆ ก็งานเข้าถูกโยงบ้านแตกอีกแล้วล่ะค่ะสำหรับคู่รัก มาร์กี้ ราศรีและ ป๊อก ภัสสรกรณ์ จิราธิวัฒน์ กับประเด็นข่าวในโลกออนไลน์ที่ลือกันหนาหูว่าสามีของดาราสาวคนหนึ่งมีบ้านเล็ก หากเอ่ยออกไปมีช็อก พร้อมทั้งคำใบ้เอียงซ้าย นั่นเป็นจุดที่ทำให้ชาวเน็ตนั้นจับโยงคู่รักมาร์กี้ ป๊อก เนื่องจากมีผลงานเพลงดังก้มต่ำ เนื้อเพลงติดปากท่อนที่บอกว่าโยกซ้ายโยกขวา กระทั่งล่าสุดมารีนา บาเลนซิเอกา น้องสาวของนางเอกดังมาร์กี้นั้นก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ยืนยันว่าไม่ใช่คู่ของพี่สาวอย่างแน่นอน เพราะคู่นี้รักกันหวานเวอร์จนน่าหมั่นไส้ พร้อมทั้งบอกเชื่อในตัวพี่สาวอย่างมาร์กี้ที่เอาสามีอยู่หมัด เป็นคนรู้ทันและก็ฉลาด ขณะเดียวกันทางด้านหนุ่มป๊อก ภัสสรกรณ์นั้นก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทาง ไอ จี ด้วยข้อความสั้นๆว่าอะไรก็จุดๆๆพร้อมแปะอีโมจิมองบนทิ้งท้าย แบบตัวพ่อจะแขเพื่อ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ